เมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ ผมพาทุกคนไปดูนาราสิริกรุงเทพกรีฑามาครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่สร้างสถิติขายดีอย่างรวดเร็วนะฮะ แล้วก็หมดภายใน หนึ่ง เดือน หลายๆคนเนี่ยจองไม่ทัน วันนี้ผมก็เลยจะพามาดูโครงการใหม่ที่เขาเปิดมาไล่เลี่ยกันในระยะเวลาไม่ถึงปีเลย ก็คือที่นี่ครับ นาราสิริพหลวัชรพลนะครับ ที่นี่เป็นหมู่บ้านระดับ luxury ของทางแสนสิรินะครับ และเขาขายในราคาประมาณ สามสิบห้าถึงเก้าสิบ ล้านบาท และณวันที่ผมมาเนี่ยคือเขาขายหมดไปแล้วเฟสหนึ่งนะ มีทั้งหมด สี่ เฟส ดังนั้นเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันว่าทำไมเขาถึงขายดีขนาดนี้นะฮะ ไปชมกัน
นาราสิริพหลวัชรพลนะครับตั้งอยู่บนถนนเทพรักษ์ซึ่งเป็นถนนตัดใหม่ที่เชื่อมจากพหลโยธินมายังวัชรพลแล้วก็สุขาภิบาลห้าตัวโครงการมีที่ดินทั้งหมดประมาณเจ็ดสิบห้าไร่นะครับมีบ้านหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหลังลำพังแค่พื้นที่ส่วนกลางอย่างเดียวเนี่ยมีขนาดใหญ่มากเลยนะครับมีพื้นที่ประมาณหกไร่หรือว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ดินทั้งหมดซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับก่อนจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านเราจะขอพาดูรอบๆหมู่บ้านกันก่อนเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพรวมของโปรเจกต์นี้กันครับ
ก่อนอื่นนะฮะทุกคนจะขอพาดูบริเวณทางเข้าด้านหน้าหมู่บ้านตรงนี้ก่อนนะครับ คือพอเราผ่านป้อมรปภเข้ามาเนี่ยเราจะยังไม่ได้เข้าไปในโซนของตัวหมู่บ้านเต็มๆ เราจะมาเจอโซนตรงนี้ก่อนที่มี gate อีกชั้นหนึ่งนะ แล้วก็จะมีอาคารอันนี้ที่เรียกว่า mini maison อันเนี้ยเป็นเหมือนกับคลับเฮาส์อันที่สองของตัวหมู่บ้านที่เอาไว้ใช้สำหรับโซน visitor เป็นหลัก ข้างในเนี่ยตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลย เดี๋ยวขอพาเข้าไปอธิบายข้างในว่าเขาเอาไว้ทำอะไรนะครับ ภายใน mini maison ตัวนี้ทุกคนมันจะเป็น hall ใหญ่ๆ ที่เขาจัดเอาไว้ให้เราสามารถมานั่งพักผ่อนได้ มีโต๊ะเก้าอี้วางอยู่ตามจุด แล้วก็ข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นห้องประชุมเล็กๆสองห้องที่สามารถแบบเหมือนกั้นเป็น private ได้นะครับ แต่ที่ผมอยากจะพาทุกคนมาดูตรงนี้คืองานตกแต่งของเขาเนี่ยเขาลงรายละเอียด detail เยอะมากเลยนะ เริ่มต้นจากฝ้าของเขาก่อนนะครับ ที่เขาจะปิดด้วยแผ่น Silver Leaf นะครับ Silver Leaf เนี่ยมันจะเหมือนกับทองคำเปลวอะแต่มันเป็นสีเงิน แล้วเวลาปิดลงไปบนพื้นผิวเนี่ยมันจะได้เอฟเฟกต์ที่มีความกึ่งเงากึ่งด้านเพิ่มมิติให้กับตัวห้อง แล้วถัดลงมานิดนึงจะเป็นเหมือนกับงาน paint ตัวฝ้านะครับเขาจะทำเป็นเหมือนกับลวดลายต้นไม้ใบไม้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะมันจะคล้ายๆดอกวิสเทเรียทุกคน ซึ่งมันจะมา sync กับตัวนี้ chandelier ที่เป็นรูปทรงเดียวกัน แล้ว chandelier เนี่ยก็จะลงมาถึงตัวเก้าอี้โซฟาข้างล่างที่ทำเหมือนกับเป็น reflect ลงมาด้านล่างอะไรแบบเนี้ยเออซึ่งผมคิดรู้สึกว่าเขาตั้งใจคิดมาเยอะดีไอตัวที่นั่งต่างๆเนี่ยเขาก็คิดสีสันออกมาจับ match ให้มันดูเข้ากันทั้งหมด พื้นพื้นเนี่ยจะทำเป็นลายตารางหมากรุกแบบดูคลาสสิกมาก เป็นสีขาวตัดกับเขียวนะครับ อันนี้จะเป็นหิน White Venus ตัดกับ spider green นะ สไตล์การตกแต่งตรงนี้เขาจะเอามาจากเหมือนกับ château ในฝรั่งเศสในยุคก่อนนะครับ แต่เขาปรับให้มันดู modern ขึ้นนิดนึง มันจะได้ดูเข้ากับยุคเข้ากับสมัย แล้วถัดเข้าไปด้านในห้องประชุมนะครับไอ้สีเขียวเนี่ยมันก็จะลามเข้าไปถึงด้านในที่เป็นงาน paint ผนัง พวกไองาน paint ผนังเนี่ยสมัยก่อนเขาจะเรียกว่า mural paint นะครับ เดิมทีมันจะเป็นงาน hand paint เลยนะ แต่ว่าในยุคปัจจุบันนี้คือเขาใช้เป็น wallpaper แล้วเพื่อติดให้มันได้เอฟเฟกต์คล้ายๆกันนะครับ ส่วนพื้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นลายตารางเหมือนกัน แต่เขาทำเป็นพื้นไม้แทนนะครับ เพื่อให้มันได้ความรู้สึกที่มัน warm ขึ้นมา เนี่ยจะสังเกตว่ามันมีรายละเอียด detail การตกแต่งหลาย ๆ อย่างเลยที่แบบเขาใส่มา ให้เรารู้สึกว่าแบบเออมันมันได้ mood ได้ธีมของความเป็นฝรั่งเศสนะครับ ทีนี้มันต้องถามว่าแล้วเขาจะตกแต่งไปเยอะขนาดนี้เพื่ออะไร คือเขามองเห็นแล้วว่าคนที่จะมีตังค์ซื้อบ้านที่เนี่ยอาจจะมีไลฟ์สไตล์ที่ชอบพาเพื่อนๆมาปาร์ตี้สังสรรค์ที่บ้าน เขาก็เลยทำไอ้ตัว mini maison ตัวนี้ให้มันกลายเป็นเหมือนกับเป็นอาคารที่เอาไว้รองรับการจัดอีเวนต์เล็ก ๆ ได้เลย พาเพื่อนๆมานั่งอยู่ในนี้ เอา catering มาลง เอาอาหารมาลงได้ แล้วสมมุติว่าเพื่อนๆมากันหลายคนเนี่ยที่จอดรถจะจอดตรงไหน เขาก็ให้จอดตรงบริเวณ Visitor Parking ด้านหน้าตรงนี้เลย ซึ่งมันจะเป็นอยู่ในโซนด้านหน้าหมู่บ้าน มันจะไม่เข้าไปรบกวนคนที่อาศัยอยู่ภายในหมู่บ้าน เป็นการแยก flow การใช้งานระหว่างลูกบ้านกับ Visitor ออกอย่างชัดเจน และสุดท้ายเนี่ยเราเดินมาถึงด้านหลังตรงนี้นะครับ มันจะมีเหมือนกับเป็นระเบียงใหญ่ ๆ ที่เรามองออกไปเนี่ยเราจะเจอตัวทะเลสาบที่อยู่ด้านนอกนะครับ ในทะเลสาบก็จะมีน้ำพุขนาดใหญ่ด้วยนะ เออ มันดูคลาสสิก มันดูแบบเหมือนกับอยู่ในพระราชวังจริง ๆ นะครับ แล้วก็ติดกับตัวน้ำพุตรงนี้ก็จะมีตัว Clubhouse นะครับที่เขาเรียกว่า Le Club หรือว่า The Club นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูตัว Clubhouse ตรงนี้กัน ในตัว Clubhouse ของเขาเนี่ยเขาจะตกแต่งมาอย่างสวยงามเลยนะครับทุกคนเดินเข้ามาปุ๊บนี่เราจะเจอกับบันไดที่เป็น grand stair ตรงนี้นะฮะทำเป็นเพดานสูงมี chandelier ลงมารับนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ต้อนรับที่ดูพิเศษมาก ถัดไปด้านข้างตรงนี้ก็จะมีห้องเป็นเหมือนกับห้อง lounge ที่แบบสามารถออกมานั่งพักผ่อนได้นะครับ เป็นห้องเพดานสูงเหมือนกัน และอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นห้องที่เรียกว่า atelier atelier แปลว่า workshop นะ ซึ่งห้องนี้เขาทำเป็นห้องประชุม มีโต๊ะประชุมนั่งกันได้ หก เจ็ด แปด คนนะครับ ก็สมมุติว่ามีใครมาทำงานกลุ่มอะไรเงี้ย สามารถใช้ห้องนี้ได้ แต่อยากจะพาขึ้นไปดูข้างบนมากกว่านะครับ ซึ่งจะเป็นห้อง Salon de thé นะครับ Salon de thé เนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศส แปลว่า tea room นะฮะทุกคน ซึ่งฟังก์ชันของห้องนี้ ก็คือตามชื่อเลย เป็นห้องสำหรับจิบน้ำชายามบ่ายนั่นเองนะครับ คือภายในเนี้ยเขาจะจัดเป็นเก้าอี้เอาไว้ตามจุดต่างๆนะ การตกแต่งของเขาก็คือจะทำเป็นแนวชาโตฝรั่งเศสเลย มันจะมีความย้อนยุคนิดนึง สังเกตได้จากตรงบริเวณแบบฝ้าเนี่ยเขาทำเป็นฝ้าโค้งๆใช่ไหม แล้วก็จะมีเหมือนกระเบื้องโมเสกเนี่ยปิดผิวเอาไว้แล้วทำเป็นลายตารางตาราง ลงมาตรงผนังเนี่ยก็จะเป็นกระจกที่ทำเป็นลายตารางตารางเหมือนกัน รวมถึงพื้นก็จะทำเป็นพื้นไม้ที่เป็นลาย hexagon แบบนี้นะครับ มันจะได้เอฟเฟกต์คล้ายๆกันไอ้พื้นไม้นี่ราคาแพงมากนะครับถ้าทำเป็นลายนี้ แล้วพวกเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยเราจะสังเกตถึงการใช้สีที่มันฉูดฉาดหน่อย ผนังสีเขียว ผ้าม่านเป็นลายต้นไม้ มีโซฟาสีน้ำเงิน มีเก้าอี้ที่มันแบบมีลายสีสันสวยงามนิดนึง เพื่อให้มันดูเข้ากับยุคสมัยตอนนั้น แล้วก็มีอันนี้ครับเป็นเก้าอี้ที่เขาเรียกว่า Peacock Chair Peacock Chair เนี่ยในยุคหนึ่งนี้มันฮิตมากเลยนะเขาบอกว่าเป็นเก้าอี้ที่แบบจะทำให้เราถ่ายรูปสวยนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับเรามีหางนกยูงที่มันรำแพนอยู่รอบตัวเราเพิ่มออร่าให้กับเราโดยอัตโนมัตินะฮะไม่รู้จริงหรือเปล่าต้องลองสังเกตเอาเองนะครับทุกคน เดินออกมาด้านนอกนะครับจะมาเจอกับตัวสระว่ายน้ำอันนี้ครับเป็นสระขนาดใหญ่เลยนะแล้วก็จะเป็นสระทรงโค้งเราสามารถมาว่ายออกกำลังกายได้เต็มที่เลยมีพื้นที่นั่งนอนอาบแดดอยู่ด้านข้างนะครับอยากจะให้ดูว่าตัวสระเนี่ยเขาตั้งใจเอามาวางอยู่ติดกับเลคด้านหน้าตรงนี้เลยนะการตกแต่งทั้งหมดตรงนี้คือเขาใส่งบประมาณกับมันเยอะมากมีทั้งน้ำพุมีการจัดสวน landscape อะไรต่างๆให้มันเป็นเหมือนกับไฮไลท์ของตัวหมู่บ้านเลยแล้วเวลาคนที่แบบขับรถเข้ามามันก็จะรู้ว่าแบบเออตรงนี้มันเป็นจุดที่เป็นเป็นหน้าเป็นตาของหมู่บ้านจริงๆนะครับฝั่งนี้จะเป็นส่วนของสระเดี๋ยวมันมีอีกด้านหนึ่งที่เป็นสวนด้วยนะครับซึ่งสวนก็เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวผมขอพาไปดูด้วย ต่อไปจะพาไปดูสวนครับคือจะบอกว่าพื้นที่ส่วนกลางของที่นี่มันใหญ่มากเลยทุกคนประมาณหกไร่นะครับไล่ตั้งแต่ป้อมรปภข้างหน้ามาจนถึงบริเวณสวนตรงกลางตรงนี้ ซึ่งไอ้สวนเนี่ยเขาได้ inspiration มาจากสวนของพระราชวังแวร์ซายแวร์ซายเนี่ยถ้าเกิดใครเคยไปนะมันจะเป็นพระราชวังใหญ่ๆใช่ไหมแล้วก็มีสวนที่ขนาดใหญ่กว่าพระราชวังอีกใหญ่ๆเยอะมากแล้วเขาจะจัดออกมาเป็นแบบ formal garden หมายความว่ามันจะถูกตัดแต่งอย่างมีระเบียบมี pattern ที่ชัดเจนแล้วมันจะมีความสมมาตรซ้ายขวามันจะ mirror กันแบบที่เราเห็นอยู่แบบนี้แล้วก็มันจะมี element หลายๆอย่างที่มันเอามาจากฝรั่งเศสเช่นรูปปั้นที่อยู่ในนั้นตัวกระถางต้นไม้ที่มันเป็นแบบกระถาง oversize แบบนี้แล้วก็ปลูกไม้ดอกเอาไว้นะครับต้นไม้เนี่ยจะผูกถูกปลูกแบบเป็นเป็นจังหวะสองข้างเรียงรายกันเข้าไปแล้วก็ไอ้พวกไม้พุ่มที่เราเห็นอยู่ข้างๆที่ถูกตัดแต่งอย่างเป็นแบบเป็น pattern แบบนี้อันนี้มีชื่อด้วยเขาจะเรียกว่า parterre แล้วก็เวลาเราเดินเข้าไปในสวนเนี่ยมันจะมีม้านั่งเป็นแบบที่นั่งกระจายกันตามจุดต่างๆซึ่งจริงๆไอ้พวกเนี้ยตอนกลางวันเราไม่ค่อยได้ใช้หรอกมันจะมาใช้ตอนช่วงเย็นๆที่แบบว่าแดดไม่เยอะมากพาเด็กๆพาหมาออกมาวิ่งเล่นอยู่แถวๆนี้แล้วก็มันจะมีแบบฟีเจอร์อื่นๆอีกมีสนามพัตต์กอล์ฟมีสนาม playground สำหรับเด็กๆมีกระดานหมากรุกที่เป็นกระดานหมากรุก outdoor นะครับและที่ปลายสุดของสวนเนี่ยจะมีศาลาเขาเรียกว่า Le Pavillon ก็คือ pavilion นั่นเองนะครับเป็นเหมือนกับศาลาเอาไว้นั่งพักผ่อนหลบแดดอะไรกันไปและสุดท้ายเนี่ยปลายสุดเลยก็จะเป็นลานบาสเกตบอลที่ทุกๆคนสามารถมาเล่นกีฬาตรงบริเวณนี้ได้อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่เขาจัดเอาไว้ตรงกลางของหมู่บ้านที่ลูกบ้านทุกคนสามารถมาใช้ได้เดี๋ยวต่อไปเราเข้าไปดูบ้านกัน
สำหรับแบบบ้านของที่นี่นะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ แบบ ทุกแบบเนี่ยจะเป็นบ้าน สอง ชั้นทั้งหมดเลยนะครับพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ สามร้ ร้อยสี่สิบเจ็ด ไปจนถึง หกร้อยห้าสิบแปด ตารางเมตร แล้วก็ตั้งอยู่บนที่ดินเริ่มตั้งแต่ เก้าสิบ ไปจนถึง สองร้อยเก้าสิบ ตารางวาเลย ราคาก็จะมีตั้งแต่ สามสิบห้า ไปจนถึง เก้าสิบ ล้านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูบ้านตัวอย่างหลังใหญ่สุดของที่นี่กันครับ
เดี๋ยวบ้านหลังที่จะพาไปดูวันนี้ครับเป็น Manoir Number six เป็นบ้านหลังที่ใหญ่ที่สุดของโครงการ Manoir ก็คือ Manor Manor ก็คือคฤหาสน์ของเศรษฐีฝรั่งเศสนั่นเอง ที่ดินของแต่ละแปลงเนี่ยของที่นี่เขาจะให้มาเป็นที่ดินที่ขนาดค่อนข้างใหญ่ แล้วก็จะให้ตัวบ้านมาเป็นบ้านหน้ากว้างแบบนี้ มีระยะที่setback เข้าไปข้างหลังเยอะนิดนึง เผื่อว่าเราจะจัดสวนเป็นสวนสไตล์ฝรั่งเศส แล้วก็จะทำเป็นทางเดิน grand ๆแบบนี้ได้ ตัวบ้านจริงๆเนี่ยมันจะมีdesign element บางอย่างที่ทำให้มันดูเข้ากับธีมความเป็นฝรั่งเศสของตัวโครงการ ยกตัวอย่างเช่น หลังคาเนี่ยเขาจะทำเป็นหลังคาทรงสูงแบบนี้ มันจะมีเป็นช่องหน้าต่างที่ยื่นออกมาเนี่ยแล้วก็มีหลังคาโค้งๆมารับ อันนี้เขาจะเรียกว่า dormer แล้วก็ลงมาข้างล่างนี้จะมีเสาสองต้นที่รับกับประตูทางด้านหน้าเขาเรียกว่า pilaster นะฮะ pilaster ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเสาที่ทำให้ตัวประตูมันดูแบบดู grand ขึ้นใหญ่ขึ้น รวมถึงตัวประตูเองก็จะใช้เป็นประตู oversize นะครับที่มันทำให้ดูเหมือนกับขนาดมันใหญ่กว่าความเป็นจริง ส่วนด้านข้างฝั่งนี้จะเป็นส่วนของโรงจอดรถนะครับ สามารถจอดรถได้ สี่ คันภายในร่ม แต่ถ้าเกิดจอดซ้อนๆคันก็ได้ ห้า หก เจ็ด แปด คันได้สบายๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าข้างในมีอะไร ภายในบ้านหลังนี้ครับ เขาจะ ตกแต่งออกมาเป็นแนว Neo Classic นะ ซึ่ง Neo Classic เนี่ยก็คือพื้นฐานมันคือคลาสสิกแหละ มันคือความแบบว่าการแสดงออกถึงความยิ่งใหญ่อลังการของตัวสถาปัตยกรรม แต่ว่าเขาลดทอนลงมาให้มันดูวัยรุ่นขึ้น เส้นสายอะไรบางอย่างที่มันดูแบบแก่เกินที่มันดูอ่อนช้อยเกินเขาก็จะตัดออกให้มันดูเรียบขึ้นนะครับ มันจะได้ดูเข้ากับยุคสมัย ซึ่งเวลาเราเปิดประตูเข้ามาปุ๊บอยากจะให้ดูอันดับแรกคือตรงนี้ก่อนเลยครับ ที่จะเป็นซุ้มประตูโค้งตรงนี้นะฮะไอตัวซุ้มประตูบานเนี้ยมันจะทำหน้าที่เป็นกรอบนะครับที่เวลาเราเปิดประตูเข้ามาปุ๊บมองขึ้นไปบนชั้นสองเนี่ยมันจะเหมือนมีฉากหน้าเข้ามาทำให้บ้านมันดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็พื้นที่ชั้นล่างตรงเนี้ยเขาจะจัดเฟอร์นิเจอร์ออกมาให้มันดูหลวมๆหน่อยดู cozy หน่อย ไม่ต้องแบบเป็นทางการมากนะครับตรงนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์สำหรับแบบจิบเครื่องดื่มอะไรกันเล็กน้อยนะฮะมีโต๊ะสตูสองตัวนะครับอันนี้ของยี่ห้อเบเกอร์แล้วก็จะมีโซฟาตัวนี้เป็นของยี่ห้อมินอตตินะครับโซฟาเนี่ยเจ็ดแสนนะไอ้สตูนี่อีกประมาณแสนห้าสองตัวก็สามแสนรวมกันก็ล้านหนึ่งแล้วนะครับเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านหลังนี้จะตกแต่งโดยทางชนินนะฮะก็มูลค่าของตัวบ้านหลังนี้เลยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านนะครับซึ่งก็ถือว่าสูงมาก แต่มันเป็นค่าตกแต่งกับเฟอร์นิเจอร์รวมกันเนี่ยก็หลายสิบล้านเข้าไปแล้วนะก็เดี๋ยวค่อยๆพาดูกันในส่วนต่อๆไป ตรงนี้จะมีช่องหน้าต่างนะครับเป็นช่องหน้าต่างทรงสูงเหมือนกันมีแสงธรรมชาติดึงเข้ามาเยอะมากเลยนะทำให้พื้นที่ตรงนี้มันสว่างมากขึ้นดูโปร่งมากขึ้น แล้วก็ตัวพื้นเนี่ยมันจะเป็นพื้นลายตารางหมากรุกนะครับสีขาวตัดกับสีเทาเข้ม ซึ่งมันน่าสนใจนิดนึงตรงที่พอเขาใช้สีเทาเข้มเนี่ยมันจะดูcontrast น้อยลงมานิดนึงทำให้พื้นที่มันดูsoft ดูน่าใช้งานมากขึ้น ส่วนถัดมาห้องข้างๆกันตรงนี้จะเป็น formal living ครับ ก็คือจะเป็นแบบห้องรับแขกที่แบบดูเป็นกิจจลักษณะมากๆ ดูมีความเป็นทางการสูงมากนะฮะ ก็คือจะเป็นโซฟานั่งคุยกันไม่มีทีวีนะ เพราะว่าเราเน้นนั่งคุยกันไง แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ในห้องนี้ก็จะใส่มาเป็นของแบรนด์เนมเหมือนกัน มีทั้งยี่ห้อ Bernhardt แล้วก็ยี่ห้อ Baker armchair ที่เป็นสีชมพูนี่ก็ Baker นะฮะ ราคา สองแสน กว่าบาท ส่วนข้างบนจะเป็นโคมไฟของยี่ห้อ Visual Comfort นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมว่าสวยมากเลย มันดูแบบดูคลาสสิก และในขณะเดียวกันก็ดูโมเดิร์นด้วยแล้วข้างบนเนี่ยที่เป็นฝ้าเนี่ยเขาจะทำเป็นฝ้ารูปวงรีนะ ดูมีลวดลายที่ดูมีความคลาสสิกหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นคลาสสิกจริงๆเขาจะใส่แบบพวกพวกสีทองสีอะไรมาเพิ่มด้วย แต่อันนี้เขาทำเป็นสีขาวล้วนเลย มันจะดูแบบดูโมเดิร์นกว่านะครับ และที่อยู่ติดกันนะครับ ชั้นล่างตรงนี้จะมีห้องนอนอยู่หนึ่งห้องด้วยครับ ตัวห้องนอนตรงนี้จะเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุ เพราะว่าเขาจะทำสเปคพื้นเนี่ยเป็นพื้น soft floor เอาไว้รับแรงกระแทกนะครับตัวห้องน้ำเนี่ยก็คือเป็นห้องน้ำที่จะมีขนาดกว้างกว่าปกติหน่อย เพื่อให้วีลแชร์สามารถเข็นเข้าไปใช้งานได้สะดวกสะดวก แล้วก็ภายในห้องนอนเนี่ยฟังก์ชันไม่มีอะไรมาก มีเตียงนอนมีตู้เก็บของนะครับ แต่ว่า สำคัญคือมันจะอยู่ติดกับสวนของตัวบ้านนะครับ ตรงนี้มีประตูสามารถเปิดและเดินออกไปได้เลยนะ ซึ่งพื้นที่บริเวณด้านนอกเนี่ยเขาจะทำเป็นสระว่ายน้ำเอาไว้นะครับ จัดเป็นสวนสไตล์ฝรั่งเศส มีน้ำพุ แล้วก็จะมีศาลาเป็น pavilion เอาไว้นั่งพักผ่อนชมสวนได้ คือสมมุติว่าเราอยู่ห้องนี้ก็จะสามารถเปิดประตูออกไปใช้งานได้สะดวกสะดวกเลย เดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้จะเป็นส่วนของโต๊ะกินข้าวแล้วก็ชุดครัวนะครับ ตัวห้องกินข้าวเนี่ยคือเขาจะทำเป็น formal dining เลยก็คือแบบอยู่ในห้องเป็นสัดเป็นส่วน ตัวโต๊ะแล้วก็เก้าอี้เนี่ยจะออกแบบโดย Barbara Barry แล้วก็ข้างในเนี่ย ที่เดินผ่านซุ้มประตูโค้งตรงนี้ไปก็จะเป็นส่วนของ pantry ครัวนะครับ ซึ่งชุดครัวนี้เขาจะให้มาเป็นเคาน์เตอร์หินขนาดใหญ่เลยนะครับ top หินใช้หิน Palissandro ซึ่งสวยมากทุกคนมันจะเป็นออกลายแบบสีเทาอมฟ้าฟ้านิดๆ แล้วก็จะให้เตาไฟฟ้ากับที่ดูดควันมาเป็นของ Cooper Bush แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นโซนของตู้เก็บของต่างๆ มีเตาไมโครเวฟ เตาอบ ซิงค์ล้างจาน ส่วนทางซ้ายสุดตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะครับ อ่า ก็จะเป็นตู้เย็นแบบฝังให้มันดูกลืนไปกับผนังแบบนี้เลย ส่วนด้านข้างตรงนี้จะเป็นทางเดินไปยังครัวไทย ซึ่งครัวไทยก็ขนาดใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ ทุกคนสามารถทำอาหารได้จริงจัง ที่อยู่ติดกันจะเป็นส่วนของ maid นะครับ มีห้อง maid สองห้อง แล้วก็มีห้องน้ำแยกนะครับ พื้นที่ข้างหลังตรงนี้ก็คือใช้งานได้แบบเต็มที่เลย สุดท้ายก็จะเป็นตัวโถงบันไดนะครับที่เดินขึ้นไปยังชั้นสอง โถงบันไดของบ้านหลังนี้เขาจะใส่มาเป็นบันไดโค้งแบบนี้เลยนะ พื้นที่มันดูพิเศษมาก เขาทำผนังให้มันโค้งรับกับตัวบันไดที่มันโค้งแบบนี้ด้วย แล้วก็ทำฝ้าเนี่ยให้มันเป็นฝ้ารูปวงกลมนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าเออพื้นที่ตรงนี้มันดูพิเศษกว่าบ้านปกติเยอะมาก พอเราเดินขึ้นมาที่ชั้นบนนะครับ เราจะมาเจอกับโถงทางเดินตรงนี้ที่เป็นเหมือนกับระเบียงให้เรา มายืนเกาะแล้วก็มองลงไปเห็นยังพื้นที่ชั้นล่างนะครับ ซึ่งมันเหมือนมันมันสร้าง connection ระหว่างข้างบนกับข้างล่างให้มันดูแบบเชื่อมโยงกัน ซึ่งเวลามีใครมาหาเราที่บ้านเนี่ยเราก็จะสามารถมองเห็นได้ด้วย ข้างบนตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับ มีห้องนอนทั้งหมด สี่ ห้อง ฝั่งนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom Master Bedroom เนี่ยจะกินพื้นที่ wing ด้านหนึ่งของตัวบ้านชั้น สอง ไปเลย พอเราเดินเข้ามาปุ๊บตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องแต่งตัวนะครับ ห้องแต่งตัวก็จะมี island เก็บ accessory ตรงกลาง มีพื้นที่โต๊ะเครื่องแป้งอยู่ส่วนหนึ่ง แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า อาจจะเห็นว่าไม่ได้มีไม่ได้มีตู้เสื้อผ้าเยอะ แต่ว่าจริงๆ อยากจะเปิดให้ดูว่า พอมันเป็นบ้านเพดานสูงอ่ะมันสามารถเก็บของได้ขึ้นไปถึงข้างบนเลยนะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ master เนี่ยก็เป็นห้องน้ำที่ขนาดใหญ่ที่สุดของตัวบ้าน พื้นที่ของมันเนี่ยจะมีทั้งอ่างล้างหน้า His and Her มีตัว bathtub แบบ free standing วางอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ shower box กับโถสุขภัณฑ์ที่อยู่ในห้องกระจก ก็เรียกว่าให้พื้นที่ของตัวห้องน้ำมาค่อนข้างใหญ่เลย ส่วนฟังก์ชันของเตียงนอนจริงๆเนี่ยก็จะไม่ได้มีอะไรมากนะทุกคน เป็นห้องสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ที่วางเตียงขนาด oversize ไว้ตรงกลาง โต๊ะหัวเตียงก็ oversize นะครับ แล้วปลายเตียงก็จะเป็นเหมือนโต๊ะตู้คอนโซลที่ติดทีวีไว้ที่ผนังแบบนี้นะครับเขายังจัดฟังก์ชันให้เราสามารถใส่เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้อีกนะครับ แต่อันนี้ก็คือทำให้ดูแบบหลวมๆ จะได้รู้ว่าเออสามารถวางอะไรตรงไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า จะเป็นส่วนของห้องนอนเล็กทั้ง สาม ห้องนะครับ เดี๋ยวห้องนอนเล็กนะครับ จะเริ่มจากห้องนี้ก่อนนะ ซึ่งเป็นห้องที่ไซส์เล็กที่สุดในบรรดาห้องนอนเล็กทั้ง สาม ห้อง ก็เขาจะจัดออกมาให้เหมือนกับอยู่อาศัยคนเดียว วางเตียงขนาด ห้า ฟุตตรงกลางห้องแบบนี้ แล้วสังเกตการวางเฟอร์นิเจอร์นิดนึงเขาจะใส่โต๊ะหัวเตียงมาข้างหนึ่งและอีกข้างหนึ่งเป็นโต๊ะทำงานที่แบบไซส์ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่เกินไป แล้วก็จะเชื่อมให้ทั้งสามอันมันเชื่อมโยงด้วย headboard ที่อยู่ด้านหลังนะเออซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นไอเดียดี บางทีโต๊ะหัวเตียงกับโต๊ะทำงานของเรา มันอาจจะมาจากคนละที่นึกออกปะแต่การที่ใช้ headboard แบบนี้มันจะทำให้แบบเออดีไซน์มันดูเชื่อมโยงกัน แล้วก็จะมีตัวโคมไฟ สอง อันที่เป็นโคมไฟของหลุยโพเซนนะครับประดับไว้ทั้งสองข้างดูสวยงามมาก แล้วก็ตรงนี้จะมีมุมเล็กๆ อยู่มุมหนึ่งที่เป็นมุมฝั่งหน้าบ้าน สามารถทำเป็นห้องพระได้ แล้วก็ห้องนอนถัดไปเนี่ยจะเป็นห้องนี้ที่มีไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง วางเตียงขนาด ห้า ฟุตเหมือนเดิม โต๊ะหัวเตียงฝั่งนี้เนี่ย อันนี้จะเป็นของยี่ห้อลีมานะครับ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท กับโต๊ะทำงานที่มีชั้นวางหนังสืออยู่ด้านข้างแบบนี้ ชั้นวางหนังสืออันนี้จะเป็นของ Herman Miller ซึ่งดีไซน์มันจะดูเก๋มากเลย แล้วก็วางหนังสือแบบมันจะดูลอยๆ ดูแบบว่าไม่ได้แน่นมาก เออผมว่าสวย ถัดมาจะเป็นห้อง Master Bedroom นะครับ ซึ่งบางคนจะงงว่าเมื่อกี้ก็ Master Bedroom อันนี้ Master ส่วนอันนู้นอ่ะ Grand Master นะครับ คือห้องนู้นจะใหญ่กว่า ห้องนี้จะเป็นห้องนอนเบอร์สองนะครับ เป็นห้องลูกสาวแหละ ดูจากโทนสีที่ใช้เป็นสีชมพูแบบนี้ แล้วถ้าเกิดเปิดประตูสีชมพูบานนี้ออก เราจะเจอกับ Walk-in Closet ที่เขาตกแต่งออกมาสวยงามมากๆนะครับ มีฟังก์ชัน เก็บเสื้อผ้าอะไรได้จริงจังเลย แล้วก็ตัวโคมไฟนี่ก็จะออกแบบโดยบาบาร่าแบรี่เช่นกัน ซึ่งโดยรวมผมรู้สึกว่าบ้านนี้เขาแต่งออกมาสวยดีนะ จริงๆ ฟังก์ชันอาจจะไม่ได้ดูแปลกตาผิดปกติมาก แต่รู้สึกว่าเลือก selection ของเฟอร์นิเจอร์แล้วก็งานตกแต่งมาได้ดูเข้ากันดีนะครับ โอเคครับทุกคนดูบ้านจบเรียบร้อยสำหรับนาราสิริพหลวัชรพลนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยนะว่าบ้านโซนวัชรพลเนี่ยราคาวันนี้มันจะไปแตะระดับ หนึ่งร้อย ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเออสุดยอดเลยอะคือถ้าเกิดย้อนไปไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ที่นี่แถวๆนี้มันยังขายหลักแบบไม่กี่สิบล้านอยู่เลยนะครับมาวันนี้ก็ต้องบอกว่าแสนสิริเขากล้าตั้งราคาจริงๆ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วมันจะมีคนซื้อเหรอเขาขายหมดไปเฟสหนึ่งแล้วนะทุกคนเออพอได้มาดูกับตาจริงๆก็รู้สึกว่าเออมันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น คือแสนสิริเขาลง detail กับการสร้างหมู่บ้านให้มันดูน่าอยู่มากๆ เริ่มตั้งแต่ประตูทางเข้านะครับ เข้ามาเป็นบรรยากาศภายในโครงการ ต้นไม้นี่คือลงอย่างเขียวชอุ่มเลยนะครับ ถนนหนทางดูดีมากๆ แล้วก็ตัวคลับเฮาส์พื้นที่ส่วนกลางต่างๆ ตัว lake ที่อยู่ภายในโครงการ สวน แล้วก็การตกแต่งภายในทั้งหมดเขาจัดเต็มกับกับงาน detail พวกนี้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเออหมู่บ้านมันมันน่าอยู่จริงๆ แล้วช่วงราคาของตัวบ้านเนี่ยเราบางคนจะรู้สึกว่าเอ้ยมันตั้งมากว้างจังมีตั้งแต่ สามสิบห้า ไปจนถึง เก้าสิบ ล้าน แต่จะบอกว่าไอ้ตัว เก้าสิบ ล้านเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่บ้าน เขาจะให้ที่ดินมาอีกด้วยนะครับ เป็นที่ดินไซส์ใหญ่เลยบางบางแปลงนี่ไปถึงประมาณ สามร้อย ตารางวาได้เลย ก็ใครที่มีงบประมาณอยู่ในช่วงนี้ แล้วกำลังหาบ้านอยู่ในโซนนี้ก็อยากให้แวะมาดูจริงๆ เพราะผมรู้สึกว่าเขาทำโครงการได้น่าอยู่ทีเดียวนะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับนาราสิริพหลวัชรพลนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโปรเจกต์หน้า วันนี้BoomTharisขอลาไปก่อน สวัสดีครับ